ตอนนี้พี่ตุ๊กก็ตัดสินใจว่าจะย้ายมาอยู่เชียงใหม่เลยนะคะมาอยู่กับน้องสาวช่วงแรกๆที่ย้ายมาเนี่ยก็ มาปั้นพระให้กับโรงเรียนก่อนนะคะเพราะว่าเป็นโรงเรียนวิถีพุทธก็อยากจะมีพระไว้ให้เด็กๆได้บูชาอะไรเงี้ยนะคะก็เลยมาทำพระให้เป็นพระดินองค์หนึ่งเป็นองค์ใหญ่แล้วก็หล่อเป็นบรอนซ์เป็นองค์เล็กสำหรับวางประดิษฐานตามห้องต่างๆอะไรเงี้ยนะคะให้องค์หนึ่งก็ทำพระองค์เล็กองค์หนึ่งแล้วก็องค์ใหญ่องค์หนึ่งแล้วก็ช่วยงาน <coughs> เหมือนกับ วาดกราฟิกนั่นนี่โน่นในโรงเรียนให้ ได้อารมณ์ของความสดใสอะไรเงี้ยค่ะเพิ่มสีสันให้กับเด็กๆในโรงเรียนอะไรเมื่อก่อนพี่ตุ๊กทำ propaganda แล้วก็พอทำไปได้สัก10 ปี ก็ค่อนข้างจะรู้สึกว่าเราไม่ได้ชอบงานบริหารไม่ชอบทำธุรกิจจริงๆแล้วเราชอบงานศิลปะมากกว่า ก็เลยตัดสินใจ Early Retire ตัวเองแล้วก็ไปเรียนศิลปะ ส่วนใหญ่จะเป็นภาพวาดก่อนเพราะว่าเนื่องจาก เราไม่เคยเรียนศิลปะมาก่อนและไม่มีพื้นฐานพอเราไปเจออาจารย์เกริกบุรโยมนาคท่านเป็นอาจารย์ที่วางรากฐานให้พี่เป็นอย่างดีคือเนื่องจากการทำธุรกิจและค่อนข้างเครียดและเราไม่ใช่คนที่เป็นประเภทนั้นที่เราจะรู้สึก คือเวลาเราทำธุรกิจมันจะมีการ เจรจาต่อรองการจะต้องแบบว่า ใจดำบ้างบางครั้งเพื่อจะได้ยืนไปตาม policy ของบริษัทหรืออะไรเงี้ยคือจะต้องแบบว่า ความเอื้ออาทรบางอย่างก็ต้องถูกตัดออกไปซึ่งสิ่งนั้นมันสิ่งที่เรารู้สึกว่ามัน pressure เราเครียดมาตลอดแล้วเราก็รู้สึกว่า มันต้องมีการแข่งขันด้วยไงเรารู้สึกว่านี่มันไม่ใช่ตัวเราเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นการที่เรา เอาทุกอย่างไว้ข้างหลังเลยแล้วเราก็ เดินมาด้วยหัวใจที่มันไม่มีอะไรเลยเนี่ยเรารู้สึกว่า มันสบายแล้วมันเป็นสิ่งที่เรา รอคอยเราอยากจะเป็นอย่างนั้นมันก็ค่อนข้างจะมีความสุขจริงๆแล้วเนี่ยน้องสาว ของพี่เนี่ยเขาก็ชวนพี่มา 2-3 ปีแล้วแต่ที่เราติดไว้เรายังมาไม่ได้เพราะว่า เรายังติดอาจารย์เพราะว่ายังมีบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเรายังต้องฝึกอีกนิดนึงเราจะต้องมีอะไรติดขัดเราต้องถามอาจารย์บ่อยๆอย่างเราทำงานชิ้นนึงเราจะต้องให้อาจารย์ช่วยคริติกให้หน่อยว่ามันขาดเกินอะไรไป เรายังไม่มีความมั่นใจที่เราจะทำอะไรแล้วก็ มั่นใจว่าอันเนี้ยใช่แล้วเรายังต้องการคำแนะนำอีก เราก็เลยคิดว่ายังก่อนยังก่อนยังเรียนไม่จบยังเรียนไม่จบอะไรเงี้ยค่ะนี่พอถึงจุดที่ มันเป็นแบบเลยตามเลยอ่ะพอดีพอเพิ่งเริ่มจะเรียนปั้นน้องสาวก็มาบอกว่าปั้นพระให้หน่อยแล้วอ้าวเราจะปั้นได้เหรออะไรเงี้ยเราเพิ่งเรียนปั้นเองนะอะไรเงี้ยปั้นพระก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆก็เลยต้องเริ่มมา study ว่าปั้นพระปั้นยังไงแล้วก็ได้อาจารย์ดีๆ อาจารย์สอนอะไรเงี้ยนะคะ ชื่ออาจารย์ชวลิตอ่วมศิริท่านก็สอนให้อะไรเงี้ยสอนปั้นพระพอสอนเสร็จ องค์เล็กจบมาปุ๊บเขาบอกว่าจะองค์ใหญ่พอองค์ใหญ่ก็ต้องมาปั้นที่นี่เป็นโรงเรียนทางเลือกโรงเรียนวิถีพุทธไบลิงกัว ของเชียงใหม่เพราะว่าเท่าที่ทราบข้อมูลมาก่อนหน้านี้จะไม่มีโรงเรียนสองภาษา ที่เป็นวิถีพุทธนะคะ ในเชียงใหม่ ก็เลยทำขึ้นมาน้องคือเป็นความตั้งใจของน้องสาว ที่อยากจะทำเพราะว่าเขามองว่า คือ background เขาคือเขาเป็นคนโฆษณาก็จริงเขาทำงานบริษัทโฆษณาทีนี้เขามองว่าตลอดเวลา10-20 ปีที่เขาทำงานโฆษณาเนี่ยเขามองเห็นการเติบโตของเด็กที่เข้ามาในปีแรกๆแล้วเติบโตจนกระทั่งเป็นผู้กำกับจนกระทั่งเป็น คนทำหนังได้เป็นจากเด็กผู้ช่วยมาเป็นผู้กำกับเขามองว่าการพัฒนาบุคลากรการพัฒนาคนเนี่ยสำคัญที่สุด เขาเลยมองว่าถ้าอะไรที่เขาคิดว่าเขาสามารถจะคืนแก่สังคมได้ สถาปัตยกรรมก็มาจาก สามีของน้องสาวคุณดร.มาคุส ก็ น้องสาวเนี่ยพอบอกว่าอยากทำโรงเรียน เนื่องจากว่าความสามารถพิเศษของดร.เนี่ยก็คือ แกเก่งเรื่องก่อสร้าง <laughs> คือแกจะมีเซนส์ในเรื่องการ ฟังก์ชันในที่อยู่อาศัยเพราะว่าตั้งแต่เขาแต่งงานด้วยกันมาเขาก็สร้างบ้านมา 3-4 หลังแล้วเขาก็เลยบอกสามีว่างั้นสร้างโรงเรียนให้หน่อยได้ไหม <laughs> พอเขาก็อิดเอื้อนอยู่ประมาณหนึ่งเสร็จแล้วเขาก็โอเคด้วยความรักภรรยาเขาก็โอเคเดี๋ยวเขาทำให้เขาก็เริ่ม study พอ study เสร็จเขาก็มองถึงดินกับไม้ไผ่ เพราะว่าเขามองว่า ในเมื่อเป็นวิถีพุทธเนี่ยมันจะต้องเป็นวิถีตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่สภาพแวดล้อมองค์รวม จะต้อง วิถีพุทธในการตีความของเขาเขาก็มองว่าการ เติบโตการศึกษาการเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ เขาเลยมองว่าถ้าอย่างนั้นดินกับไม้ไผ่นี่แหละจะเป็น ส่วนหนึ่งที่มันเป็นส่วนภายนอกที่จะหล่อหลอมเด็กได้ส่วนหนึ่ง จริงๆแล้วโรงเรียนให้พี่ตุ๊กเยอะนะ เพราะว่าเอาละอย่างแรก เราไม่เคยคิดว่าเราจะปั้นพระมาก่อน พอได้ปั้นพระเราก็มีความรู้สึก เข้าใจ ในตัวเราหลายๆอย่างนะพูดถึงศาสนาเราก็นั่นก็เป็นเรื่องที่ได้อยู่แล้วแต่ว่า ในส่วนที่ในเรื่องของความเพียรเพราะว่าพระเนี่ยปั้นยากแต่ในส่วนของความเพียรเพราะการที่คนคนหนึ่งจะทำพระออกมาเนี่ย ต้องมีความอดทนสูงมากเพราะว่าจะมีความละเอียดในหลายๆจุดที่เราจะต้องไปให้ถึง อย่างสมมติว่าเอาง่ายๆพี่ตุ๊กก็ใช้คำพูดไม่เป็นสมมติว่า ลำแขนเนี่ยค่ะ ลำแขนที่บอกว่าเป็นลำเทียนเนี่ย เราปั้นๆไปเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าลำเทียนหรือยัง <laughs> บางทีเราคิดว่าเป็นลำเทียนแล้วล่ะแต่ว่า ยังไม่ได้ เราอาจจะต้องส่องไฟเช็คตอนกลางคืนแล้วเราก็จะเห็นเลยว่า เงาเนี่ยไม่ตรงถ้าเงาไม่ตรงเนี่ยเราต้องปัดให้เงาตรงเหมือนกับ เราต้องใช้เครื่องมือเราจะต้องเหลาเราจะต้องเกลาจนกระทั่งแสงที่ลงตกกระทบตรงนี้ต้องตรงกับตรงนี้ตรงกับตรงนี้แต่ในขณะที่เราทำมือ โอเคละมีอุปกรณ์ปั้นช่วยเล็กๆน้อยๆแต่มันเกิดจากมือ แต่เราจะต้องทำ และขั้นตอนก็เยอะกว่าจะเป็นดินกว่าจะเป็นดินเสร็จหล่อเป็นปูนแล้วแต่งปูน คิดว่าท่านบางท่านที่ได้อาจจะได้ดูวิดีโอนี้แล้วก็เคยทำพระมาก่อนก็จะพยักหน้าว่าใช่ใช่ใช่ <laughs> แต่งปูนเสร็จก็แต่งขี้ผึ้งแต่งขี้ผึ้งเสร็จก็ต้องหล่ออาจจะต้องไปแต่งบรอนซ์อีกคือทุกอย่างต้อง อาศัยความอดทนหมด ในขั้นตอนการทำ ทีนี้บางครั้งเนี่ยมีความรู้สึกเหมือนกับว่า บางครั้งเวลาแต่งปูนเนี่ยเหมือนกับว่าไปไม่ถึงจุดที่เราถึงสักทีบางครั้งว่าเนี่ยเข้าใจเลยเนี่ยฝนทั่งให้เป็นเข็มเนี่ยมันเป็นยังไง คือก่อนตอนตั้งแต่สมัยก่อนเลยตอนที่ยังทำงานพรอพาแกนดาแล้วตอนนั้นก็เราก็ยัง ทำงานปวดหัวอยู่กับธุรกิจเนี่ย แอบมองชอบแอบมองน้องๆสต็อก จะมีน้องๆสต็อกอยู่แผนกเนี้ย8 คน 7 คน 8 คนเนี่ย เขาก็ทำงาน หาเช้ากินค่ำเงินเดือนเขาก็ไม่ได้เยอะนะคะมีโอทีบ้างอะไรบ้างแต่ทุกเย็นที่เราเห็นเขา เดินจูงมือกันกลับบ้าน เขาก็แบบว่าไปแวะซื้อเงาะถุงหนึ่งโลละ20 บาทเดินแกว่งถุงเงาะอีกมือนึงก็จูงมือเพื่อเหมือนกับว่า วันนี้ก็พอแล้วอ่ะมีความสุขแล้วทำงานเต็มที่ ทำงานด้วยความตั้งใจ พร้อมเสมอที่เราจะบอกให้ช่วยอะไรแต่เมื่อถึงเขาเลิกงานแล้วเขามีความสุขเขาเดินแกว่งถุงเงาะอันนั้นน่ะแล้วเขากลับบ้านแล้วเรานึกภาพเขาได้แล้วเขากลับบ้านเขาคงต้อง กินเงาะกันคุยกับลูกคุยกับสามีรู้สึกว่ามีความสุขแล้วเรามีความรู้สึกว่าทุกวันนี้ที่เราทำอยู่เราไม่มีความสุขในครึ่งหนึ่งของเขาเลยอ่ะ ในตอนนั้นนะแล้วก็มีความรู้สึกว่า อยากจะใช้ชีวิตแบบเขาจังเลยแต่ไม่กล้าบอกใครไงแล้วก็ไม่กล้าเล่าให้ใครฟังแล้วก็เก็บความภาพนั้นมาตลอด จนกระทั่งถึง วันที่เรารู้สึกว่าเราตัดสินใจว่าเราจะไม่ทำแล้วล่ะ propaganda อะไรเงี้ยเราอยากจะแบบว่าออกไปวาดรูปแล้วก็ยอมที่จะแบบว่า มีเงินน้อยๆใช้เงินน้อยๆแล้วก็จะ เอาความสุขอย่างน้องๆนั่นน่ะให้อยู่กับเราให้ได้อะไรเงี้ย ก็ ตรงนั้นน่ะเป็นเหมือนกับ เป็นภาพที่มันติดเราอยู่ตลอดนะคะ